สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากกันอีกหนึ่งคลิปนะครับมื้อนี้มาพาชม ไม้ป่านะครับ ไม้ป่านะครับบ่รู้ว่าภาษากลางเอิ้นอิหยังนะครับแต่ว่าภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นหมากตังบี้นะครับ นี่นะครับหมากตังบี้นะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเด็ดหน่วยมันออกมานะครับ เด็ดหน่วยออกมานะครับ มันสิเป็น นี่นะครับ มันจะเป็นเมือกหน่วยเป็นเมือกนะครับ นี่นะครับ นี่เด้อหมากตังบี้นะครับเด้อ อ่านะครับ กะส่วนมากก็สิหายสาบสูญไปจากป่าหลายๆป่าแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาเห็นแล้วนะครับมีนะครับ นี่นะครับต้นใหญ่มันนะครับเด้อนะครับมันสิเป็นไม้ลักษณะ ไม้ พุ่มไม้ งามันก็สิเป็นเครือลงมานะครับ นะครับผมให้เบิ่งนะครับนี่เป็นเครือนะครับ นะครับคนรุ่นใหม่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิรู้จักบ่นะครับแต่ว่าคันคนแถวอีสานบ้านเฮาบ่ รุ่นเก่าโบราณโบราณก็สิรู้จักนะครับหมากตังบี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมสิหาวิธี ขยายพันธุ์นะครับบ่รู้ว่ามันขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีใด นะครับถ้าสนใจก็จั่งค่อยเบิ่งต่อนะครับผม สวัสดีครับ